สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทบทวนเลขไทย จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนรู้จักเลขไทย ข้อ 2 นักเรียนเขียนเลขไทยได้ถูกต้อง ข้อ 3 นักเรียนเห็นความสำคัญของการใช้เลขไทย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนเลขไทยกันค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำจำนวน0ถึง10กันค่ะ เด็กๆคะ เราไปอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ 0 สอูนยการัน0 1 หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1 2 สองอ2 3 สอาม3 4 สออีสีไม้เอก4 5 หออาหาไม้โท5 6 หออกอ6 7 จอเอะดอ7 8 ปอแอดอ8 9 กอเอาเกาไม้โท9 10 สออิบอ10ปริศนาคำทาย เลขไทย อะไรเอ่ย ฉันคือเลขใด รู้ไหมทายที มาก่อนเลข4ฉันนี้เลขใด คำตอบคือ 3 สอาม3ฉันคือเลขใด รู้ไหมทายที อยู่หลังเลข4ฉันนี้เลขใด คำตอบคือ 5 หออาหาไม้โท 5 ฉันคือเลขใด รู้ไหมหนูจ๋า อยู่หลังเลข 5 ลองหาคำตอบ คำตอบคือ 6 หอโอกอ 6 ฉันคือเลขใด เด็กๆลองเดา มาก่อนเลข 9 ลองเดาดูที คำตอบคือ 8 ปอแอดอ 8 ฉันคือเลขใด เด็กๆลองมอง อยู่ก่อนเลข 2 ลองมองฉันที คำตอบคือ 1 หอนออึงอหนึ่งไม้เอก 1 งานที่มอบหมายวันนี้คือ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่ม 1 หน้า 52 และหน้า 53 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 52 ข้อ 7 ให้เด็กๆเติมตัวเลขไทย 6 ถึง 10 ให้ตรงกับคำอ่าน เด็กๆจะต้องอ่านคำ หรือนับจำนวนภาพของผีเสื้อก็ได้นะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนตัวเลขไทยด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีผีเสื้อให้สวยงามด้วยค่ะ แบบฝึกหัด หน้า 53 ข้อ 8 ให้เด็กๆเติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนในภาพ เด็กๆจะต้องนับจำนวนภาพให้ถูกต้อง แล้วเติมตัวเลขไทยลงไปด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ การส่งงานให้ผู้ปกครองถ่ายรูปงานที่คุณครูมอบหมาย คือแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่ม 1 หน้า 52 ถึงหน้า 53 ส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องเรียน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาภาษาไทยได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ